สวัสดีค่ะมะตูมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะตกขาวมีกลิ่นมีสีแล้วก็มีอาการคันปวดท้องประจำเดือน นะคะแล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วก็ยกกระชับ แล้วมีอะไรกับแฟนแล้วเจ็บอะค่ะตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ มีอารมณ์เหวี่ยงหรือว่าฮอร์โมนสวิงขึ้นสวิงลงอะค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ในส่วนของอาการวัยทองนะคะ ช่วยได้แล้วก็เป็นในส่วนของคนที่อยากมีลูกยากหรือ คนที่มีลูกหรือว่ามีน้องมาหลายคนแล้วอะค่ะแล้วก็มดลูกอะค่ะหย่อนนะคะอยากให้มดลูกเข้ารูปเข้าทรงนะคะก็ตัวนี้สามารถปรับให้มดลูกอะค่ะได้ เข้ารูปเข้าทรงได้ดีขึ้นนะคะช่วยเรื่องการขับน้ำคาวปลาหลังจากที่เราคลอดลูกแล้วนะคะให้ขับน้ำคาวปลาหรือขับของเสียออกมาค่ะ ให้ออกมาได้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่าของเสียค่ะถ้าตกอยู่ข้างในหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอันตรายหรือว่ามีปัญหากับระบบภายในของเรานะคะแล้วก็ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะบางคนนะคะอยากมีผิวพรรณที่ ขาวสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนจับดูเนี่ยค่ะรู้เลยว่าผิวอะค่ะมีชีวิตชีวานะคะบางคนนะคะผิวอะค่ะเวลาเราจับเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันแห้งกร้านนะคะก็คือตัวนี้จะช่วยให้คุณนะคะ ปัญหาที่บอกไปอะค่ะจะช่วยให้คุณนะคะไม่เกิดอีกนะคะแล้วมีอาการที่ จากที่เป็นอยู่อะค่ะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้นะคะสามารถนะคะดูข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมะตูมต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ